มาแล้วครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับกำลังเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักร QSY ห้าสองสามหนึ่ง นะครับ เป็นล็อตที่สองนะครับสำหรับ หัวรถจักร QSY นะครับจากมณฑลเจียงซูนะครับ สาธารณรัฐ ประชาชนจีนนะครับ เดี๋ยวจะออกจาก ทางที่สองนะครับเพื่อเข้าสู่ทางที่หนึ่งนะครับ ที่ประแจทางด้านท้ายนะครับ ขบวนนี้ยาวมากๆนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ QSY ห้าสองสามหนึ่ง นะครับทำขบวนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้าทาง ทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับออกจากประแจแล้วนะครับ บริเวณหลังวัดท่ามะเดื่อนะครับอำเภอบ้านโป่ง ยาวมากๆนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ